ครับ อ้าว ตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนการลบสายพาน T-BELT นะครับ ที่มีไฟโชว์ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ T-BELT นะครับ ตรงนี้นะครับ T B E L T ตรงนี้ วิธีการลบก็คือขั้นตอนแรกนะครับ บิดสวิตช์กุญแจ on ปุ๊บ แล้วก็กดนี่ครับ ตั้งระยะทาง กดไปที่ โอ ดี โอ เจอ โอ ดี โอ แล้วนะครับ เราก็ทำการ off สวิตช์กุญแจกด off แล้วก็กด ไปที่สวิตช์พร้อมด้วยเปิดสวิตช์กุญแจ on ห้าวินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กดซ้ำไปอีกหนึ่งที จะขึ้นให้เราเลือกนะครับ จะมีอันนี้คือเป็นหลักหลักที่เราจะต้องตั้ง ก็คือจะเป็น เช่น จะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งหลักก็เท่ากับตัวเลขแทนสัญลักษณ์ ตั้งแต่หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น จนถึงหนึ่งแสน ถ้าสิบห้านี่ก็เท่ากับหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ตัวนี้ เมื่อเราได้เลขตามที่เราต้องการแล้ว เลขสิบห้าก็คือหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล เป็นตัวเลขระยะทางที่เราจะเตือน T-BELT ในครั้งต่อไปนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดปุ่มค้างไว้ ห้า ห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อย ไม่ล็อกนะครับ เอาใหม่ กดค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตอนนี้เราก็ทำการตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้การเตือน T-BELT ครั้งต่อไปก็อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ โอเคครับ